สวัสดีครับผม ผมนัทณขอนแก่นนะครับ วันนี้เรามา รีวิวนะครับผม Ducati เจ็ดเก้าหก นะครับผม โอเค มาดูใกล้ๆเลยสำหรับคันนี้นะครับเป็นสีแดงแดงแถบขาวนะครับผมก็สวยมากนะครับ รับประกันความสวย ก็มีท่อแต่ง เอส ซี Carbon นะครับผม แล้วก็ ยางหน้าหลังใหม่นะครับผมคือแบบว่า นี่ดอกยัง เด็ดโชว์แม่งเลย <laughs> นี่ ไหนขนยังเยอะอยู่เลย <laughs> โอเค โดยรวมคันนี้ก็เดิมๆแต่สวยสวยแบบเนียนๆกิ๊บๆเลยนะครับผม จำยอดกรุงศรีไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ท่องรายละเอียดมา ไว้เดี๋ยว พิมพ์ในรายละเอียดแล้วกันครับผมก็เรามาดูฟังเสียงเครื่องกันนิดนึงเนาะ ไม่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ หมื่นแปด สตาร์ทติดง่าย ระบบไฟชาร์จปกติ รอบเครื่องปกติ รอบเครื่องขึ้นเร็วลงเร็วนะครับผม ระบบไฟ ปกตินะครับผ่านการเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอเค ก็ โดยรวมก็ไม่มีอะไรนะคันนี้ มันสวยแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายฝั่งนี้ดีกว่า ก็มี เป็นตัวติดกันรอยถังซ้ายขวานะครับผมแล้วก็มี เป็นท้ายท้ายแต่ง อาร์ แอนด์ จี นะครับผม ท้ายตัวนี้ก็ถ้าซื้อแยกก็มีอยู่ สามสี่ พันอ่ะ ครับผม ไฟเลี้ยวแต่ง นะครับ มันจะกระพริบ โอเค ฟังเสียงท่อสักนิด โอเคผมเกรงใจชาวบ้านเขา ก็ ผมจำยอดไม่ได้เดี๋ยวไว้ผมพิมพ์ไว้ให้ในรายละเอียดแล้วกันครับยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับผม